สวัสดีจ้า วันนี้วัวควายช้างม้าสิงโต อยู่ที่อ้ายคลื่นซัดมาแล้วล้มหมดเลย อยู่ที่ทะเลจ้าทะเลชะอำเนี่ย dinosaur ไดโนเสาร์
สวัสดีฉันคือไก่
โอ้ hen แม่ไก่ ฝังเลยฝังเลย นี่แน่
ฟังตัวนี้ด้วย
zebra ม้าลาย
นี่ ขุดไว้ให้เลย
ไปเลย
จะมีน้ำบ่อยน้ำ
เอ้ย หายเจอนะ lion สิงโต สิงโตสีชมพู pink สีชมพู
ว้าว
เฮ้ย ม้าลายหายไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
มาขุดหากัน ได้ไหน
elephant ช้าง
เราจะรอน้ำ มายัง
มาแล้วน้ำมาแล
มาแล้ว
้ว
อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
green สีเขียว นั่นไง ม้าลายโผล่แล้ว
นี่ไง เดี๋ยวไปล้าง จะต้องขุดหลุมน้ำ
giraffe ยีราฟ ระวังขุดเจอขี้หมานะ <laughs> cow วัว buffalo ควาย buffalo ควาย
มาแล้ว ไม่อยาก
Yellow สีเหลือง Yellow สีเหลือง Pink สีชมพู และสีสุดท้าย Blue สีน้ำเงิน bye bye และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ มอมอ